ฝ่ายวิพากษ์ถามคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจ2 นาที เริ่มได้ค่ะ
ขออนุญาตถามฝ่ายนำเสนอค่ะ คิดว่าการทดลองของคุณมีความครอบคลุมมากพอหรือยังคะ
คิดว่าครอบคลุมมากพอที่จะตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนแล้วครับ
ฝ่ายซักค้านเห็นด้วยไหมคะ
ฝ่ายซักค้านเห็นว่าการ ใช้ การทดลองของฝ่ายนำเสนอค่อนข้างเพียงพอเลยครับแต่ว่ายังมีการทดลองอื่นที่ยังสามารถทำขึ้นมาได้อีกครับ
ขออนุญาตถามฝ่ายนำเสนอว่าสันทรายเกิดขึ้นบริเวณไหนบ้างของวัตถุทรงกระบอกเหรอคะ
เกิดขึ้นด้านหน้าของวัตถุครับ
ฝ่ายซักค้านเห็นด้วยไหมคะ
ฝ่ายซักค้านเห็นด้วยที่มีสันทรายเกิดขึ้นด้านหน้าวัตถุครับแต่ว่าฝ่ายนำเสนออาจจะยังหลุดการพิจารณาที่ด้านข้างของวัตถุด้วยครับ
ฝ่ายซักค้านคิดว่าการเลือกใช้ทรงกระบอกที่ไม่ต่อเนื่องเนี่ยเหมาะสมไหมคะ
ครับฝ่ายซักค้าน ยังคิดว่ายังไม่เหมาะสมครับ ถ้าเราสามารถหาทรงกระบอกที่มีความต่อเนื่องได้เนี่ยเราจะสามารถใช้สมการตามที่กำหนดมาได้จริงๆครับ
ฝ่ายซักค้านคิดว่าควรใช้รูปร่างอื่นเพิ่มด้วยใช่ไหมคะในการมาพิสูจน์ทฤษฎีมาพิสูจน์สมการว่าสามารถใช้ได้จริง
ใช่ครับ
ฝ่ายนำเสนอคิดว่ายังไงคะ
คิดว่ารูปร่างที่ใช้ที่เป็นทรงกระบอกก็เพียงพอแล้วครับต่อการตอบคำโจทย์ต่อคำถามของโจทย์ครับ
ฝ่ายนำเสนอคิดว่าทฤษฎีที่ใช้มีการครอบคลุมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ฝ่ายซักค้านเห็นว่ายังไงคะ
ฝ่ายซักค้านเห็นว่าทฤษฎีของฝ่ายนำเสนอค่อนข้างครอบคลุมแล้วครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝ่ายวิพากษ์มีเวลาวิพากษ์3 นาที เริ่มได้ค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพแล้วก็สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาววรัตยาสิมมาเป็นตัวแทนฝ่ายวิพากษ์จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน วันนี้จะมาวิพากษ์โจทย์ฟิสิกส์สัมประยุทธ์ข้อทางหยุดยั้ง โดยจากโจทย์นะคะ ทางทรายส่งผลให้เกิดการสูญเสียพลังงานจลน์ของยานพาหนะที่เคลื่อนที่ผ่าน ทางหยุดยั้งดังกล่าวต้องมีค่าความยาวเท่าไหร่ จึงจะทำให้วัตถุหยุดเคลื่อนที่ เช่นลูกบอลหยุดนิ่งโดยสิ้นเชิง จงสืบเสาะตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับความยาวดังกล่าวค่ะ ซึ่งฝ่ายนำเสนอนะคะ มีการใช้ 5 ทฤษฎีค่ะ นั่นก็คือ 1 แรงเสียดทาน 2 การต้านทานการหมุน 3 โมเมนต์ความเฉื่อย 4 สมการการเคลื่อนที่ และ 5 ทอร์กค่ะ ซึ่งแบ่งการทดลองนะคะ ออกเป็น 3 การทดลองค่ะ นั่นก็คือ 1 การทดลองการศึกษามวลของวัตถุที่แตกต่างกันกับระยะของทางซ้ายที่ทำให้วัตถุหยุดค่ะ โดยผลการทดลองนะคะ ยิ่งมีมวลมากขึ้นนะคะ จะทำให้ระยะหยุดสั้นลงค่ะ 2 เป็นการศึกษาอัตราเร็วต้นของวัตถุที่แตกต่างกันกับระยะหยุดของทางซ้ายค่ะ ได้ผลการทดลองมาว่ายิ่งมีอัตราเร็วต้นของวัตถุที่มากขึ้น จะทำให้ระยะหยุดยาวขึ้นกล่าวคือวัตถุสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากขึ้นค่ะ และ 3 การศึกษาขนาดของเม็ดทรายที่แตกต่างกันกับระยะหยุดของ ทางทรายค่ะ โดยผลการทดลองนะคะ ได้ออกมาว่าทรายที่มีความละเอียดมากนะคะ จึงทำให้มีระยะหยุดมากกว่าทางทรายหยาบค่ะ โดยข้อดีของฝ่ายนำเสนอนะคะ มีการอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น มีการอภิปรายผลการทดลองที่สอดคล้องกับทฤษฎี มีการอธิบายปรากฏการณ์ด้วยแบบจำลองค่ะ แล้วก็มีทฤษฎีที่ครอบคลุมค่ะ แต่จุดอ่อนนะคะ จะมีการควบคุมตัวแปรที่ยังไม่ครอบคลุมค่ะ แล้วก็มีชุดการทดลองตัวแปรต้นที่น้อยเกินไปทำให้ในบางการทดลองเนี่ยไม่สามารถหาค่าแนวโน้มของการทดลองได้ค่ะ ต่อไปเป็นข้อดีของฝ่ายค้านค่ะ โดยใช้เวลาได้อย่างเหมาะสม มีความเข้าใจในงานของฝ่ายนำเสนอ แล้วก็มีการแสดงข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าจุดอ่อนนะคะ ยังมีการสนใจในการทดลองมากเกินไปค่ะ ซึ่งประเด็นที่อภิปรายร่วมกันนะคะ 1 ค่ะ การกำจัดความชื้นค่ะ โดยฝ่ายวิพากษ์นะคะ เห็นด้วยกับทั้งสองฝ่ายค่ะ เนื่องจากความชื้นนะคะ จะส่งผลต่อคุณสมบัติของทรายทำให้ผลการทดลองเปลี่ยนไปหากไม่กำจัดความชื้นออกไปค่ะ 2 นะคะ ตัวแปรต่างๆที่เป็นอิสระต่อกันนะคะ ในจุดนี้นะคะ ฝ่ายวิพากษ์เห็นด้วยกับทั้งสองฝ่ายค่ะ เนื่องจากหาก ทางฝ่ายนำเสนอนะคะ มีการ หาหลักฐานนะคะว่าตัวแปรต่างๆนะคะ มีการอิสระต่อกันโดยการทำซ้ำ5ครั้งเนี่ยจะทำให้มีความครอบคลุม แล้วก็มีผลกับการทดลองที่ทำให้การทดลองแม่นยำมากขึ้นค่ะ 3 การเพิ่มชุดการทดลองค่ะ ในจุดนี้นะคะ ฝ่ายวิพากษ์เห็นด้วยกับฝ่ายค้านค่ะ โดยในบางการทดลองนะคะ ฝ่ายนำเสนอนะคะ ทำการชุดการทดลองที่ยังไม่มากพอค่ะทำให้ไม่สามารถ หาแนวโน้มของผลการทดลองได้ ดังนั้นการเพิ่มชุดการทดลองเนี่ยจะทำให้เพิ่มในการหาแนวโน้ม แล้วก็ทำให้การทดลองนะคะ มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการใช้วัตถุรูปทรงอื่นนอกเหนือจากทรงกระบอกค่ะ ในจุดนี้เห็นด้วยกับฝ่ายค้าน เนื่องจากหากใช้วัตถุรูปทรงอื่นนอกจาก รูปทรงกระบอกนะคะ จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำของสมการว่าสามารถใช้ได้จริงค่ะ และ 5 นะคะ เป็นการเลือกใช้วัตถุรูปทรงกระบอกที่ไม่ต่อเนื่องค่ะ ในจุดนี้เห็นด้วยกับฝ่ายค้านเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากวัตถุที่เป็นรูปทรงกระบอกแต่ไม่ต่อเนื่องนะคะ อาจจะส่งผลต่อการทดลองทำให้ผลการทดลองไม่แม่นยำค่ะ
หมดเวลา
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ โดยฝ่ายวิพากษ์นะคะ มีข้อเสนอแนะให้ฝ่ายนำเสนอก็คือ 1 ควรเพิ่มชุดการศึกษาตัวแปรต้นนะคะ เพื่อให้สามารถหาแนวโน้มของการทดลองได้ค่ะ 2 นะคะ ควรจะพิจารณาตัวแปรอื่นที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าในสไลด์นะคะ จะเห็นได้ว่าพิจารณาแค่สันทรายบริเวณด้านหน้าของวัตถุค่ะ ซึ่งในการเกิดขึ้นจริงๆนะคะ มันมีสันทรายที่เกิดขึ้นบริเวณด้านข้างของวัตถุด้วยค่ะ ดังนั้นควรจะพิจารณาตัวแปรที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมค่ะ และอย่างที่3นะคะ ก็คือการวัดขนาดของสันทรายค่ะ ซึ่งในจุดนี้นะคะ ฝ่ายนำเสนอนะคะ ยังไม่ได้นำเสนอว่ามีการวัดขนาดของสันทรายอย่างไรค่ะ เนื่องจากหากจะวัดในโปรแกรม Tracker เราก็ไม่รู้ว่าทรายมันจมไปลึกเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นในจุดนี้จึงอยากให้ฝ่ายนำเสนอนะคะ มีการแสดงว่ามีการวัดขนาดของสันทรายที่เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝ่ายนำเสนอมีเวลาแก้ข้อวิพากษ์1 นาที เริ่มจับเวลาค่ะ
ในประเด็นแรกนะครับคือตัวแปรต้นที่น้อยไปนะครับทางฝ่ายนำเสนอครับว่ามั่นใจว่าตัวแปรต้นนะครับครบถ้วนและครอบคลุมเพียงพอที่จะตอบสิ่งที่โจทย์ต้องการมาได้แล้วนะครับแล้วก็ประเด็นที่2นะครับคือใช้วัตถุรูปทรงอื่นครับ <coughs> ทางฝ่ายนำเสนอครับมั่นใจว่าใช้แค่ทรงกระบอกก็เพียงพอเนื่องจากเราให้เป็นตัวแปรควบคุมแล้วนะครับ แล้วก็การใช้ทรงกระบอกที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ มีผลน้อยมากนะครับเนื่องจากพื้นที่ของตัวร่องนะครับมีเป็นพื้นที่ที่น้อยมากๆเมื่อเทียบกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของตัวทรงกระบอกนะครับดูได้จากค่าคลาดเคลื่อนที่คำนวณออกมาจากสมการระยะหยุดนะครับที่มี 0.8 ถึง 5% นะครับแล้วก็ การวัดขนาดของสันทรายที่เกิดขึ้นหน้าวัตถุนะครับทั้งฝ่ายนำเสนอได้วัดนะครับจากการใช้โปรแกรม Tracker นะครับที่เราทำการกำหนดจุดอ้างอิงแล้วก็ทำการ track ดูความสูงที่เกิดขึ้นของตัวสันทรายของวัตถุต่างๆที่ปล่อยจากความสูงต่างๆแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝ่ายนำเสนอมั่นใจนะครับและยืนยันว่าการทำการทดลองของฝ่ายนำเสนอสามารถตอบคำถามโจทย์ฟิสิกส์สัประยุกต์ข้อนี้ได้อย่างตรงประเด็นและครอบคลุมนะครับ และสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายนะครับพูดมาไม่อาจทำให้งานของ แบบครั้งนี้ดีขึ้นได้มากกว่านี้แล้วครับฝ่ายนำเสนอขอขอบคุณครับ